คุณเบื่อไหมกับการต้องนั่งเฝ้ากราฟทั้งวัน จะออกไปข้างนอกก็กลัวหลุดจุดเข้า จะทำงานก็ห่วงออเดอร์ที่เปิดไว้ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ เทรดไม่เฝ้ากราฟอาจเป็นคำตอบให้คุณ เทรดไม่เฝ้ากราฟคือการตั้งแผนไว้ล่วงหน้า วางจุดเข้าจุดออก แล้วปล่อยให้ตลาดวิ่งไป ไม่ต้องจ้อง ไม่ต้องลุ้น เทรดเสร็จแล้วไปใช้ชีวิตต่อได้เลย แล้วเราจะเทรดยังไง ให้ไม่ต้องจ้องหน้าจอ อย่างแรกใช้ time frame กลางถึงสูง เช่น เอ็ม สิบห้า เอช หนึ่ง หรือ เอช สี่ อย่างที่ สอง วางแผนให้ชัด Entry เอส แอล ที พี อย่างที่ สาม ตั้ง alert แจ้งเตือนหรือว่า pending order อย่างที่ สี่ อย่าเข้าไม้มั่ว เลือกจังหวะดีแล้วเข้าแค่ไม้นั้น อย่าลืมการไม่เฝ้ากราฟไม่ได้แปลว่าไม่สนใจ แต่มันคือการวางแผนล่วงหน้าอย่างมืออาชีพ เทรดไม่เฝ้ากราฟเหมาะกับใครที่สุด คนมีงานประจำไม่มีเวลาจ้องจอทั้งวัน คนที่อยากใช้ชีวิตควบคู่กับการเทรด คนที่อยากลดความเครียดจากตลาด และคนที่อยากเทรดแบบมีวินัยชัดเจนไม่ใช้อารมณ์จำไว้นะครับ เทรดไม่เฝ้ากราฟไม่ได้ทำให้คุณรวยเร็ว แต่มันทำให้คุณอยู่รอดได้นาน และนั่นแหละคือสิ่งที่เทรดเดอร์ควรมีที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจ GOLINKFX ด้วยนะครับ